สวัสดีครับวันนี้แกงหน่อไม้นะครับสูตรโคราชบ้านเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรนะครับไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับหมูสามชั้นเจียวนะครับ เจียวให้มันกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผัดนะครับ อันนี้เป็นพริกแกงนะครับ เราจะผัดพริกแกงกับหมูสามชั้นเนี่ยนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเนี่ยนะครับ ครับตามไปด้วยนะครับน้ำปลานะครับ ครับต่อไปด้วยนะครับอันนี้ใส่หน่อไม้นะครับอันนี้จะเป็นหน่อไม้สดนะครับต้มกับใบยะนางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตามไปด้วยน้ำใบยะนางนะครับอันนี้เป็นน้ำใบยะนางนะครับปั่นเข้ากับข้าวเบื่อนะครับข้าวสารแช่น้ำนะครับ เราจะใส่เห็ดด้วยนะครับอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ
ก็ตอบแม่นายอยู่ไหนอะ ศึกษาพวกเขา
ครับตามไปด้วยนะครับชะอมนะครับอันนี้ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับอันนี้เราจะเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ
Okay.
ครับปรุงรสนะครับอันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ
นี่แหละนิดนึง ตามด้วยใบแมงลัก
สุดท้ายและท้ายสุดนะครับอันนี้เป็นใบแมงลักนะครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงหน่อไม้สูตรโคราชบ้านเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับคอยติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน